สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Blink ทางโซเชียลเริ่มสงสัยกันแล้วนะคะว่าสี่สาว BLACKPINK เนี่ยจะเดินทางไป London เร็วๆนี้หรอ เพราะว่าคุณลุงเอสกิโมเนี่ย CEO Paradise City ที่เป็น partner กับทาง YG ค่ะ ได้มาแปะรูปสี่สาวนะคะ ลงทาง IG Story พร้อมกับใส่เพลงLondon Calling นะ พร้อมตัวหนังสือ Here We Go Again แล้วก็ Visit London ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งงานนี้แฟนๆ ต่างเริ่มงง แล้วก็สงสัยกันอย่างแน่นอนนะคะ ว่าคุณลุงเอสกิโมเนี่ยแกมา spoil อะไรของจริงหรือเปล่า หรือว่ามาแกล้งเพื่อเอาคอนเทนต์เล่นๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกจะชอบมา spoil อะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK นะคะ พร้อมทั้งแกล้ง Blink เนี่ยไปหลายเรื่องก็มีมาให้เห็นกันแล้วนะ แต่ถ้า BLACKPINK จะไป London เร็วๆนี้จริงๆ สาวๆ จะไปร่วมงานหรือถ่ายงานอะไรกันแน่ ยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ เอาจริงเราเชื่อว่า Blink หลายคนตอนนี้คือคิดถึงสี่สาวกันแล้วแหละ แล้วก็กำลังรอวันให้สี่สาวเนี่ย comeback ปล่อยเพลงปังๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันอีกนะคะ ซึ่งคาดว่าปีนี้ก็คงปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันนั่นแหละค่ะ แต่จะช่วงไหนเดือนไหนก็คือยังไม่แน่ชัดซะทีเดียว เพราะว่าทางค่ายก็เป็นโรคเลื่อนนะคะ ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก่อนหน้านี้ เอาเป็นว่าใครยังติดตามผลงานของสี่สาวอยู่ก็ตอนนี้คือพักงานเพลงนะคะ ไปอุดหนุนงานถ่ายแบบกันไปพลางๆก่อนละกันเนาะ ตอนนี้คือสาวๆลงปกนิตยสารกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวเชียวค่ะสำหรับเดือนหน้านี้นะคะ ก็คือขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นดังกันครบทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้อง Rose ค่ะ สวยสง่ากับแซงโรรองในหน้าปกฉบับเดือนพฤษภาคมของ Harper's Bazaar Korea นะคะ ตามมาด้วยน้อง LISA ค่ะ เท่ชิคมีสไตล์กับแบรนด์ Celine ในหน้าปก Elle Korea ฉบับเดือนพฤษภาคมอีกเช่นเดียวกัน ถัดมาก็คือน้อง Jennie นะคะกับ Elle Japan ค่ะ ในฉบับเดือนพฤษภาคม ที่มาในสไตล์คุณหนูของแบรนด์ Chanel นั่นเอง แล้วก็คนสุดท้ายก็คือพี่ Jisoo ค่ะ สวยหวานตามสไตล์ผู้หญิงของ Dior ที่มาในปกนิตยสารในเดือนเดียวกันจาก Harper's Bazaar Japan ค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ